ของวัดพระธาตุดวงเดียวกันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าวัดกลางเวียง ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันมีทั้งส่วนที่เป็นตำนานท้องถิ่น แล้วก็ส่วนที่เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์จริง ๆ ผสมกันอยู่ น่าสนใจทีเดียว คือเรื่องมันเริ่มได้แบบน่าติดตามมากเลยนะครับ จากตำนานที่ว่าพระนางจามรีตั้นต้อง ลี้ภัยสงครามมาจากทางหลวงพระบาง แล้วก็เดินทางมาจนถึงแถวๆอำเภอลี้ในปัจจุบัน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองตรงนี้ขึ้นมา โอเคครับ มาลองแกะเรื่องนี้กันดู
ค่ะ ก็เรื่องการอพยพหนีภัยสงครามในสมัยก่อนนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ เพื่อหาที่ที่มันปลอดภัยกว่า แต่ความน่าสนใจของตำนานนี้คือ พระนางจามรีไม่ได้แค่มองหาที่ปลอดภัยเฉยๆค่ะ ท่านยังตั้งสัจจะอธิษฐานด้วย ประมาณว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะว่าควรจะสร้างบ้านสร้างเมืองตรงไหนดี โดยมีพญาช้างคู่บุญนี่แหละค่ะ เป็นเหมือนผู้นำทาง อันนี้ก็สะท้อนความเชื่อสมัยก่อนนะคะ ที่พึ่งพาสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือว่านิมิตหมายต่างๆ
ครับ แล้วพญาช้างก็นำทางไป เล่ากันว่าเดินตามลำห้วยแม่แตะไปเรื่อยๆ จนไปถึงจุดหนึ่งที่ กลายเป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้ ตรงนี้แหละครับที่แบบพีคเลย น่าสนใจมากๆ
ใช่ค่ะ จุดนั้นแหละค่ะ คือตามตำนานเนี่ยบอกว่าเกิดนิมิตหรือว่าเรื่องอัศจรรย์ขึ้น คือในคืนหนึ่งนะคะ มีลูกแก้วดวงหนึ่ง สัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ในหลาย ๆ ตำนานเลยนะ จู่ๆก็ลอยออกมาจากจอมปลวกใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เปล่งแสงสว่างจ้าไปหมดเลย ลองนึกภาพตามสิคะ คืนมืดๆแล้วมีแสงสว่างวาบขึ้นมา
โห สว่างจ้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่มันพิเศษกว่านั้น คือลูกแก้วเนี่ยไม่ได้ลอยออกมาครั้งเดียวนะคะ ลอยเข้า ลอยออก ลอยเข้า ลอยออกอย่างเงี้ยถึง 5 ครั้ง
5 ครั้งเลย โอ้โห ระบุจำนวนครั้งชัดเจนมากในตำนาน
ใช่ค่ะ ความชัดเจนตรงนี้แหละที่ทำให้น่าสนใจ มันเหมือนเป็นสัญญาณมงคลที่ชัดเจนมากๆ ตำแหน่งที่เกิดเรื่องนี้เชื่อกันว่าอยู่ระหว่างวัดพระธาตุดวงเดียวกับวัดพระธาตุห้าดวงในปัจจุบันนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วพระนางจามรีก็เลยเหมือนกับว่ายึดเอาตำแหน่งที่เกิดนิมิตลูกแก้วนี่แหละเป็นบุตรหมายเลย ในการตัดสินใจสร้างเมืองสร้างวัดขึ้นตรงนั้น แต่ทีนี้มันก็น่าสนใจอีกนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ตัววัดตัวองค์พระธาตุเนี่ยกลับไม่ใช่ของเดิมตั้งแต่สมัยพระนางจามรี
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย คือสิ่งก่อสร้างหลักๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุหรือวิหารต่างๆ เนี่ย ถูกสร้างขึ้นใหม่ในยุคหลังค่ะ โดยครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาที่เรารู้จักกันดี ท่านเป็นผู้นำในการบูรณะแล้วก็สร้างขึ้นใหม่เลย
อ้าว แล้วอย่างนี้ความเชื่อมโยงกับตำนานเดิม หรือความศักดิ์สิทธิ์แต่แรกเริ่มมันเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าสร้างใหม่หมด
คือ การที่ครูบาท่านเลือกที่จะมาบูรณะหรือสร้างวัดณตำแหน่งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าท่านไม่ได้แค่บูรณะวัดเฉยๆ แต่ท่านกำลังเชื่อมโยงปัจจุบันเข้ากับอดีต คือท่านเลือกตำแหน่งที่เชื่อกันตามตำนานว่าเป็นมงคล เป็นที่ตั้งเมืองโบราณ เพื่อดึงศรัทธาของผู้คนให้กลับมายึดโยงกับรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ แล้วก็จิตวิญญาณเดิมของพื้นที่ตรงนั้น โดยใช้พลังของตำนานเรื่องลูกแก้วเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวเชื่อมโยงที่สำคัญ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถึงแม้ตัวอาคารจะใหม่ แต่สร้างบนพื้นที่ที่มีเรื่องราว มีความเชื่อเดิมอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลักฐานที่สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะ แม้ว่าตัวเมืองโบราณอาจจะหายไปตามเวลาแล้ว แต่ว่ามันยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่ ก็คือคันภูเวียงที่เราเห็นกัน
คันภูเวียง คืออะไรครับ
มันคือแนวกำแพงเมืองดินโบราณนะคะ ยังพอเห็นเป็นแนวคันดินอยู่ริมถนนใกล้ๆวัดเลย อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าครูบาท่านน่าจะอ้างอิงตำแหน่งเมืองเก่าจริง ๆ ตอนที่วางผังวัดใหม่
ชัดเจนเลยครับ เป็นการประสานตำนาน ความเชื่อเข้ากับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดความศรัทธา สรุปก็คือ จากตำนานพระนางจามรี ตามหาที่สร้างเมืองด้วยนิมิตลูกแก้ว ก็มาสู่ยุคครูบาศรีวิชัย ที่มาบูรณะสร้างวัดขึ้นใหม่ตรงตำแหน่งสำคัญนั้น จนกลายเป็นวัดพระธาตุดวงเดียว หรือวัดกลางเวียงที่บ้านสันดอยเวียง ตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ค่ะ ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า พลังของเรื่องเล่า หรือตำนานที่จับต้องไม่ได้อย่างเรื่องลูกแก้วมหัศจรรย์เนี่ย มันทำงานร่วมกับหลักฐานทางกายภาพที่เรายังเห็นอยู่อย่างคันภูเวียงได้ยังไง ในการสร้างความผูกพัน ความศรัทธา แล้วก็ความหมายให้กับผู้คนที่มีต่อสถานที่แห่งนี้ ระหว่างเรื่องเล่ากับร่องรอยที่จับต้องได้อะไรมันมีอิทธิพลมากกว่ากัน หรือว่าจริง ๆ แล้วมันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อทำให้สถานที่นั้นๆ มันขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจริง ๆ ในความรู้สึกของผู้คน